สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราได้แผนการลงทุนเพื่อการเกษียณมาจากผู้ฟังท่านหนึ่งค่ะ เป็นแผนระยะยาวถึง 15 ปีเลย
โอ้โห 15 ปี
ใช่ค่ะ ตั้งเป้าว่าจะเปลี่ยนเงินเดือนละ10,000 บาท ให้กลายเป็นความมั่นคงในอนาคต ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า RMF
อืม
แล้วแผนนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่อง KP Invest ด้วย
อ๋อ ครับผม
ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่แบ่งปันข้อมูลดีๆ แบบนี้เข้ามาให้เราได้เจาะลึกกัน
เป็นโจทย์ที่ผมว่าอยู่ในใจของคนทำงานแทบทุกคนเลยนะครับว่าจะเริ่มยังไงดี แล้วเดือนละหมื่นนี่มันจะพอเหรอ
ใช่เลยค่ะคำถามนี้สำคัญมาก ในข้อมูลเนี่ยนะคะ เขาเริ่มต้นด้วยการชวนให้เราจินตนาการถึงภาพภาพหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
ภาพของวันแห่งอิสรภาพอะค่ะ วันที่เราเกษียณแล้วไม่ต้องตื่นมาทำงานเพื่อหาเงินอีกต่อไป
โอ้โห เป็นภาพในฝันเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ อิสรภาพที่ว่าเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่ แล้วเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
ครับ ฉะนั้นการออมเฉยๆในธนาคารอาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไปแล้ว
ถูกเพ่งเลยค่ะ แนวคิดหลักในข้อมูลนี้ก็คือต้องเปลี่ยนจากการออมมาการเป็นลงทุน
ครับ
ซึ่ง RMF ก็เป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์มาก เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวจริง ๆ นะคะ
ยังไงครับ
คือได้ทั้งโอกาสทำกำไรจากการเติบโตของสินทรัพย์ แล้วก็ยังได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกลับมาเป็นของขวัญทุกปีอีกด้วย
อือหือ ครบเครื่องเลย
เอาล่ะค่ะ เรามาแกะรอยแผนนี้กันดีกว่า ว่าเงิน 10,000 บาทต่อเดือนเนี่ยจะถูกส่งไปทำงานที่ไหนบ้าง แล้วด้วยเหตุผลอะไร
ก่อนจะไปดูว่าลงทุนในอะไร สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ในแผนนี้ คือการตีกรอบเวลาไว้ที่ 15 ปีครับ
15 ปี
ใช่ครับ ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขกลม ๆ นะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญเลย
อ้อเหรอคะ
เพราะมันเป็นระยะเวลาที่นานพอที่พลังของดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งไอน์สไตน์เคยเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก จะได้เริ่มทำงานอย่างเต็มที่ครับ
อืม
มันนานพอที่จะทำให้เราขี่ผ่านพายุความผันผวนระยะสั้นไปได้ และนานพอที่จะเห็นผลลัพธ์ของการเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจโลกได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยครับ
โอเค งั้นแปลว่า เวลาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราในแผนนี้ ทีนี้พอมาดูวิธีการลงทุน ข้อมูลนี้ไม่ได้บอกให้เราซื้อกองทุนแบบสุ่ม 4 สุ่ม 5 นะคะ
ครับ
แต่ใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า Core and Satellite
Core and Satellite
ฟังดูเหมือนเรื่องอวกาศเลยนะคะ ถ้าให้ดิฉันเดา Core นี่คือฐานทัพหลักที่ต้องมั่นคงสุดๆ ส่วน Satellite คือยานรบเล็กๆ ที่ส่งออกไปเสี่ยงเพื่อหาเป้าหมายใหม่ๆ หรือเปล่าคะ
<laughs> เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ และถูกต้องเลยครับ หลักการของมันคือแบบนั้นจริง ๆ
เอาจริงเหรอคะ
ใช่ครับ Core หรือแกนกลางของพอร์ต ก็คือกระดูกสันหลังของเราต้องแข็งแรง มั่นคง ผันผวนต่ำ
อือหือ
ส่วน Satellite หรือดาวเทียมที่โคจรรอบๆ ก็คือส่วนที่เราส่งออกไปล่าผลตอบแทนที่สูงขึ้น อาจจะเสี่ยงขึ้นมาหน่อย แต่ก็มีโอกาสเร่งให้พอร์ตเราโตแบบก้าวกระโดดได้
อ๋อ
การแบ่งแบบนี้มันช่วยสร้างสมดุลที่ยอดเยี่ยมระหว่างความมั่นคงกับการเติบโตครับ
พออ่านเจอตรงนี้ชอบมากเลยค่ะ เขาเปรียบเทียบการลงทุนนี้เป็นการจัดตั้งทีม Avengers ทางการเงินของเราเอง
โอ้โห Avenger
มันหมายความว่ายังไงคะ คือแต่ละกองทุนมีพลังพิเศษไม่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่เลยครับ คือเราไม่ได้เลือกใครก็ได้เข้าทีม แต่เรากำลังคัดเลือกฮีโร่ที่มีความสามารถแตกต่างกันมารวมพลังกัน
อืม
เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างความมั่งคั่งให้เราในระยะยาว ซึ่งในแผนนี้เขาแบ่งทีมชัดเจนมากครับ เป็นทีมหลัก 60%และทีมเสริมอีก 40%
งั้นเรามาเริ่มจากทีมหลักหรือ Core Portfolio ที่เป็นรากฐานถึง 60%ของพอร์ตกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
ฮีโร่ตัวแรกที่ถูกเลือกเข้าทีมได้รับการขนานนามว่ากัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกา
ใช่ค่ะ โดยจัดสรรเงินไปถึง 40%หรือ 4,000 บาทต่อเดือน ให้กับกองทุน SCB IMF 500 ที่ลงทุนในดัชนี S&P 500 ของสหรัฐ
เป็นการเลือกที่หนักแน่นมากครับ ให้กัปตันอเมริกาเป็นผู้นำทีมเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ การเอาเงินก้อนใหญ่ที่สุดคือ 40%ไปใส่ไว้ในตลาดอเมริกาที่เดียวเลย มันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอคะ
อืม
ช่วงนี้หลายคนก็กำลังกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยที่นั่นอยู่นะคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายคนกังวล แต่ตรรกะเบื้องหลังการเลือก S&P 500 เป็นแกนหลักมันลึกซึ้งกว่านั้นครับ
ค่ะ
คือเราต้องเข้าใจว่า ถึงแม้ดัชนีนี้จะชื่อว่าอเมริกา แต่บริษัท 500 แห่งในนั้นอย่าง Apple Microsoft Coca-Cola Google
อ๋อ บริษัทใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ พวกเขาไม่ได้ทำธุรกิจแค่ในอเมริกา แต่ทำธุรกิจทั่วทุกมุมโลกครับ รายได้ของบริษัทเหล่านี้มาจากทั่วโลกเลย
อืม
การลงทุนใน S&P 500 จึงเหมือนกับการลงทุนในเศรษฐกิจโลกไปโดยปริยาย มันมีการกระจายความเสี่ยงในตัวมันเองอยู่แล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
และถ้าดูประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปยาวๆ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตกี่ครั้ง ดัชนีนี้ก็สามารถฟื้นตัวและกลับมาสร้างจุดสูงสุดใหม่ได้เสมอ จึงเหมาะมากที่จะเป็นกัปตันที่คอยเป็นแกนหลักที่มั่นคงให้ทีมของเรา
คือชื่อเป็นอเมริกันแต่จริง ๆ แล้วเป็นบริษัทสัญชาติโลกนี่เอง แถมจุดเด่นที่ข้อมูลนี้เน้นย้ำก็คือ กองทุนดัชนีแบบนี้มีค่าธรรมเนียมที่ถูกมาก
ใช่ครับ เรื่องนี้สำคัญมาก
ซึ่งพอลงทุนนาน 15 ปี ส่วนต่างค่าธรรมเนียมตรงนี้มันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียว โอเคค่ะ กัปตันอเมริกายืนหนึ่งเป็นฐานที่มั่นคงแล้วฮีโร่ตัวที่ 2 ในทีมหลักคือใครคะ
ตัวที่ 2 คือ หมอแปลกครับ
หมอแปลก
ใช่ครับ จัดสรรไปอีก 20%หรือ 2,000 บาท ให้กับกองทุน SCB RMGHC ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในธุรกิจ Healthcare ทั่วโลก
Healthcare ฟังดูก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีจะแย่ยังไง คนก็ยังต้องป่วยต้องไปหาหมอ
แน่นอนครับ
ยิ่งในอีก 15 ปีข้างหน้า โลกเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบเต็มรูปแบบ ความต้องการด้านนี้มีแต่จะเพิ่มขึ้น ข้อมูลนี้มองว่ามันเป็นเหมือนเกราะป้องกันของพอร์ตเลย
ถูกต้องครับ แต่มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นซ่อนอยู่
อืม
สิ่งที่ทำให้หุ้นกลุ่ม Healthcare พิเศษเหมือนหมอแปลกก็คือ มันมีสองร่างในคนเดียวครับ
สองร่างเลยเหรอคะ
ร่างแรกคือเป็น defensive stock หรือหุ้นเชิงรับอย่างที่ว่า คือทนทานต่อทุกสภาวะเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีอีกร่างหนึ่งที่เป็น growth stock หรือหุ้นเติบโตสูงซ่อนอยู่ นั่นก็คือ นวัตกรรมทางการแพทย์และเทคโนโลยีชีวภาพ หรือ biotech ที่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดอยู่ตลอดเวลา
โห อย่างนี้นี่เอง คือปกติเราจะคิดว่าหุ้นป้องกันตัวมันจะโตช้าๆ น่าเบื่อ แต่ตัวนี้เหมือนมีสองบุคลิก
ใช่เลย
คือทั้งปลอดภัยยืนหยัดได้ในวันแย่ๆ แต่ก็มีโอกาสเติบโตแรงจากนวัตกรรมใหม่ๆ ด้วย
ใช่ครับ
เหมือนหมอแปลกที่ทั้งตั้งโล่ป้องกันก็ได้ หรือจะเปิดประตูมิติโจมตีก็ได้ สุดยอดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ การมีกองทุนนี้เข้ามาในพอร์ตก็เหมือนมีฮีโร่ที่ช่วยสร้างสมดุลให้ทีมถึง 2 ชั้น คือทั้งป้องกันความเสี่ยงในวันที่ตลาดไม่ดี และยังสร้างการเติบโตในระยะยาวจาก megatrend ด้านสุขภาพได้อีกด้วย
โอเคค่ะ ตอนนี้กองกำลังหลัก 60%ของเราดูแข็งแกร่งและมั่นคงมาก มีทั้งกัปตันอเมริกาที่คอยคุมภาพรวมเศรษฐกิจโลก และมีหมอแปลกที่คอยดูแลด้านสุขภาพ และป้องกันความเสี่ยง
ครับ
แต่ถ้ามีแต่สายป้องกันอย่างเดียว พอร์ตเราจะโตทันเงินเฟ้อเหรอคะ มันต้องมีทีมบุกที่คอยทำแต้มให้เราด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และนั่นคือหน้าที่ของกองกำลังเสริม หรือ Satellite Portfolio อีก 40%ที่เหลือ ที่จะเข้ามาสร้างสีสันและความตื่นเต้น เป็นหน่วยจู่โจมที่เน้นการเติบโตโดยเฉพาะเลย
และฮีโร่ตัวแรกในทีมบุกนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Iron Man ค่ะ
Iron Man
จัดสรรไป 20%หรือ 2,000 บาท ให้กับกองทุน B InnoTech IMF ที่ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลก
อืม
ในข้อมูลบอกว่ากองนี้จะคัดเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีคุณภาพสูงที่กำลังจะเปลี่ยนโลกจริง ๆ อย่างพวก AI Cloud Computing Cyber Security
ครับ เทรนด์อนาคตทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วในยุคนี้และอนาคต การไม่มีหุ้นกลุ่มนี้ติดพอร์ตไว้เลย ก็เหมือนเราพลาดโอกาสครั้งใหญ่ไป
เป็นมุมมองที่ปฏิเสธได้ยากจริง ๆ ครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีขับเคลื่อนทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม
แต่มีจุดหนึ่งที่ดิฉันสังเกตค่ะ กองทุนสายเทคโนโลยีแบบนี้มักจะมีค่าธรรมเนียมสูงกว่ากองทุนดัชนีอย่าง S&P 500 ที่เราคุยกันตอนแรกพอสมควรเลย แบบนี้มันจะคุ้มเหรอคะ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และนี่คือจุดแตกต่างสำคัญระหว่างการลงทุน 2 แบบ
ค่ะ
ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ กองทุนดัชนี S&P 500 ที่เราเรียกว่า passive management หรือการบริหารเชิงรับเนี่ย มันก็เหมือนเรานั่งรถทัวร์ที่วิ่งไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้แล้ว
อ๋อ
ข้อดีคือค่าตั๋วถูก แต่เราก็จะไปถึงพร้อม ๆ กับคนอื่น
อือหือ
ส่วนกองทุนเทคโนโลยีแบบนี้ที่เป็น active management หรือการบริหารเชิงรุก มันเหมือนเราจ้างคนขับรถส่วนตัวที่เชี่ยวชาญเส้นทางเป็นพิเศษ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะเร่งแซงหรือหาทางลัดเพื่อไปให้ถึงที่หมายเร็วกว่าคนอื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่แน่นอนว่าเราก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้เขาแพงขึ้น
ค่ะ
แผนนี้กำลังบอกเราว่าสำหรับสมรภูมิที่เปลี่ยนแปลงเร็วอย่างเทคโนโลยี การมีผู้เชี่ยวชาญคอยเลือกหุ้นให้ อาจจะสร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับค่าธรรมเนียมที่จ่ายไปครับ
เห็นภาพเลยค่ะ เป็นการเดิมพันกับฝีมือของผู้จัดการกองทุนนั่นเอง เอาละค่ะไอรอนแมนออกโรงไปแล้ว 20%เหลืออีก 20%สุดท้ายในทีมเสริมฮีโร่ตัวต่อไปคือใครคะ
ตัวต่อไปเป็นฮีโร่สายรักโลกครับ
สายรักโลก
จัดสรรไป 10%หรือ 1,000 บาท ให้กับกองทุนอย่าง K-Change RMF หรือ K Climate ที่ลงทุนในธีมพลังงานสะอาดและความยั่งยืน
มาแล้ว megatrend ที่ทุกคนพูดถึง ในข้อมูลบอกว่าปัญหาโลกร้อนหรือ climate change คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษนี้
ใช่ครับ
และมันไปสร้างโอกาสการลงทุนมหาศาล เงินลงทุนจากทั่วโลกกำลังไหลไปที่บริษัทที่ทำเรื่องพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้า การลงทุนในธีมนี้เหมือนเป็นการไปดักรออนาคตเลย
ใช่ครับ และมันไม่ใช่แค่เรื่องของผลตอบแทนทางการเงินอย่างเดียว การลงทุนในธีมนี้มันมีแรงหนุนที่แข็งแกร่งมากจากทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วโลก มันคือการลงทุนที่สอดคล้องไปกับทิศทางการพัฒนาของโลกเลยครับ
และเราก็มาถึงฮีโร่ตัวสุดท้ายในทีม Avengers ของเราค่ะ จัดสรร 10%สุดท้ายหรือ 1,000 บาทให้กับฮีโร่น้องใหม่ไฟแรง
น้องใหม่ไฟแรง
นั่นก็คือกองทุน Principal VNEQRMF ที่ลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามค่ะ
โอ้โห มีการกระจายความเสี่ยงไปที่ตลาดเกิดใหม่หรือ emerging market ด้วย น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ ในข้อมูลเปรียบเทียบว่าเวียดนามตอนนี้ก็เหมือนประเทศจีนเมื่อ 10-15 ปีที่แล้ว
อืม
คือมีประชากรวัยหนุ่มสาวเยอะมาก กำลังจะกลายเป็นฐานการผลิตแห่งใหม่ของโลก และที่สำคัญคือตลาดหุ้นยังถือว่ามีราคาไม่แพง
ครับผม
แต่ข้อมูลก็ยอมรับตรงๆนะคะว่าอาจมีความผันผวนสูงมาก
แน่นอนครับ
แต่ด้วยสัดส่วนแค่ 10%และกรอบเวลาลงทุนตั้ง 15 ปี เขามองว่าความเสี่ยงนี้จัดการได้ และมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นผลตอบแทนที่เซอร์ไพรส์เราได้เลย
การจัดทัพในส่วน Satellite นี่ฉลาดมากนะครับ คือมีการกระจายการเดิมพันที่หลากหลาย
ค่ะ
มีทั้งเทคโนโลยีที่เป็นเทรนด์ปัจจุบัน พลังงานสะอาดที่เป็นเทรนด์แห่งอนาคต และตลาดเกิดใหม่อย่างเวียดนามที่มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดด เป็นการวางหมากในหลาย ๆ กระดานเพื่อเพิ่มโอกาสได้อย่างน่าสนใจจริง
ตอนนี้ทีม Avengers ของเราครบทีมแล้วค่ะ มีทั้งทีมรับที่แข็งแกร่ง และทีมบุกที่พร้อมทำประตู
ๆ ครับ
แต่ในข้อมูลก็ย้ำนะคะว่า ต่อให้แผนดีแค่ไหน มีทีมฮีโร่ที่เก่งกาจเพียงใด แต่ถ้าขาดสองสิ่งนี้ไป ทุกอย่างก็อาจจะพังลงได้
สองสิ่งนั้นคือ
วินัยและเวลาค่ะ
เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของการลงทุนระยะยาวเลยครับสองคำนี้
ใช่ค่ะ เพราะเอาเข้าจริงศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของการลงทุนก็คือตัวเราเองนี่แหละค่ะ
จริงครับ
ทั้งความกลัวตอนตลาดตก หรือความโลภตอนตลาดขึ้น ดังนั้นวิธีการที่ข้อมูลนี้แนะนำก็คือการใช้ระบบเข้ามาช่วย นั่นคือการทำ DCA
Dollar Cost Averaging
ใช่ค่ะ ลงทุนสม่ำเสมอทุกเดือน เดือนละ10,000 บาท โดยไม่ต้องสนใจว่าตลาดจะเป็นอย่างไร วิธีนี้จะช่วยตัดอารมณ์ของเราออกไปได้
ผมเห็นมาเยอะมากครับ คนที่พยายามจะจับจังหวะตลาด สุดท้ายแล้วมักจะขายหมู หรือติดดอยกันทั้งนั้น
อืม
การทำ DCA เนี่ยเหมือนการปิดตาข้างหนึ่ง แล้วเชื่อมั่นในแผนระยะยาว ซึ่งเอาเข้าจริง มันได้ผลดีกว่าการพยายามเป็นอัจฉริยะคาดเดาตลาดเยอะเลยครับ
ค่ะ
มันคือการยอมรับว่าเราคาดเดาอนาคตไม่ได้ แต่เราเชื่อมั่นในการเติบโตระยะยาว
และอีกประเด็นที่ดิฉันว่าน่าสนใจมาก คือเขาบอกว่าเงื่อนไขของ RMF ที่บังคับให้เราต้องถือหน่วยลงทุนไปจนถึงอายุ 55 ปีบริบูรณ์เนี่ย
ครับ
จริง ๆ แล้วไม่ใช่ข้อเสียเลย แต่เป็นกุศโลบายที่ช่วยล็อกเงินก้อนนี้ให้ปลอดภัยจากตัวเราเอง
โอ้จากตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ในยามที่เกิดอารมณ์ชั่ววูบอยากจะถอนเงินออกมาใช้ก่อน เหมือนเป็นตู้เซฟที่ช่วยปกป้องอนาคตของเราจากอารมณ์ปัจจุบันของเราเอง
ใช่เลยครับ จิตวิทยาการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญมาก นักลงทุนส่วนใหญ่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะเลือกกองทุนผิด แต่เพราะพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ของตัวเอง
อืม
การมีระบบอัตโนมัติอย่าง DCA และการมีกรอบเวลาที่ชัดเจนของ RMF เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากที่ช่วยให้นักลงทุนเอาชนะอารมณ์เหล่านั้น และอยู่รอดในตลาดเพื่อรอเก็บเกี่ยวผลตอบแทนในระยะยาวได้
แล้วถ้าเกิดว่ากองทุน Iron Man ของเราทำผลงานได้ดีเยี่ยมมาก ๆ จนพอร์ตโตขึ้นมา กลายเป็น 30-40%ของพอร์ตทั้งหมด แบบนี้มันจะไม่ทำให้พอร์ตเราเสี่ยงเกินไปเหรอคะ
นั่นคืออีกหนึ่งเทคนิคสำคัญที่ข้อมูลนี้ฝากไว้ครับ เรียกว่าการปรับสมดุลพอร์ต หรือ rebalancing
Rebalancing
ครับ แนะนำให้เราเข้ามาทบทวนพอร์ตอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ถ้ากองไหนโตเร็วจนสัดส่วนเพี้ยนไปจากแผนเดิมมาก
ค่ะ
เราก็อาจจะขายทำกำไรส่วนที่เกินออกมา แล้วนำเงินนั้นกลับไปเติมในส่วนของกองกำลังหลักที่สัดส่วนอาจจะลดลงไป
อ๋อ
การทำแบบนี้จะช่วยควบคุมระดับความเสี่ยงของพอร์ต ไม่ให้สูงเกินไป และยังเป็นการบังคับให้เราขายแพง และนำไปซื้อถูกโดยอัตโนมัติอย่างเป็นระบบด้วยครับ
ครบถ้วนสมบูรณ์จริง ๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือแผนการจัดตั้งทีม Avengers ทางการเงินจากข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้
ครับ
มีทั้งกองหลังสุดแกร่งอย่างกัปตันอเมริกา และหมอแปลก และมีกองหน้าที่พร้อมทำประตูอย่างไอรอนแมน ฮีโร่สายรักโลก และดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเวียดนาม
ครบทีมครับ
ข้อมูลทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพของวันเกษียณที่เราเปิดพอร์ตขึ้นมา แล้วพบกับเงินก้อนที่เติบโตขึ้นจากการมีวินัยมาตลอด 15 ปี พร้อมกับภาษีที่ประหยัดได้ในทุกๆ ปี ซึ่งเราก็สามารถนำกลับมาลงทุนต่อยอดได้อีก
เป็นภาพอนาคตที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมาก ๆ ครับ แผนการลงทุนนี้เป็นพิมพ์เขียวที่น่าสนใจมาก เพราะอิงกับ megatrend ระดับโลกอย่างชัดเจน
ค่ะ
แต่พอฟังทั้งหมดนี้แล้ว มันก็มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวผมเหมือนกันนะครับ
อย่างไรคะ
แผนนี้คือทีม Avengers ระดับโลกอย่างแท้จริง แต่คำถามที่น่าคิดต่อสำหรับนักลงทุนแต่ละคนก็คือ
คือ
หากเรามีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าต่อเทรนด์การเติบโตภายในประเทศของเราเอง ในอีก 15 ปีข้างหน้า เราจะจัดสรรพื้นที่สำหรับฮีโร่ท้องถิ่นของเราไว้ตรงส่วนไหนของพอร์ต Avengers นี้ และจะให้สัดส่วนกับฮีโร่ตัวนี้เท่าไหร่
อืม
ซึ่งนี่อาจจะเป็นขั้นตอนต่อไปของการนำแผนนี้ไปปรับใช้ ให้เข้ากับมุมมองและความเชื่อของแต่ละคนได้อย่างแท้จริงครับ